ค่ะเปิดประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะก็ในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะก็ปิดบวกไป 3.10 จุดนะคะ S50 S15 ชำระราคาในช่วงเย็นอยู่ที่ระดับ 1,054.80 จุดนะคะ volume ก็ อยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าสัญญานะคะก็ยังดูไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะคะในช่วงที่หลายๆตลาดเนี่ยข้างนอกก็อาจจะยังดูค่อนข้างเงียบเหงาเนื่องจากหยุดในช่วงของเทศกาลตรุษจีนแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ย เริ่มกลับมาเปิดบางส่วนนะคะยกเว้นในส่วนของตลาดจีนเองเนี่ยก็ มองว่าอาจจะทำให้บรรยากาศเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะขณะที่นักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยยังเลือกที่จะขายสุทธิในส่วนของตลาดหุ้นประมาณ500กว่าล้านบาทนะคะแต่ว่ากลับมาซื้อสุทธิในฟิวเจอร์ประมาณ 2,000 กว่าสัญญาอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูในส่วนของสถานะคงค้างเนี่ยค่อนข้างทรงตัวถึงกับปรับตัวลดลงนิดหน่อยนะคะขณะที่ basis เมื่อวันศุกร์ก็ปิดลบไปประมาณ 3.97 จุดก็ยังถือว่าอยู่ใกล้ระดับทฤษฎีแถวๆว่าแบบประมาณ4ถึง 4.5 จุดนะคะก็ มองว่ายังดูไม่ได้เปิด room ในการที่จะ ให้ในส่วนของตัวฟิวเจอร์เองเนี่ยดีดตัวขึ้น ได้แรงๆหรือว่าไปได้ไกลมากนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังดูมีความหวังจากประเด็นในเรื่องของกรีซหลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยทางรัฐมนตรีคลังยูโรโซนได้มีการบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการต่ออายุมาตรการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่กรีซออกไปเป็นเวลาอีก4เดือนก็ทำให้ตลาดคลายความกังวลในเรื่องที่กรีซจะผิดนัดชำระหนี้ออกไปได้ใน ระยะเวลาหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ในส่วนของการอนุมัติจากทางเจ้าหนี้เองหรือว่ากลุ่มทอยก้าก็ยังต้อง ขอดูในเรื่องของแผนปฏิรูปจากทางกรีซนะคะว่าจะเป็นไปอย่างไรแต่ว่า ถ้ามองในจุดนี้เองเนี่ยก็ดูว่ามีความหวังในเชิงบวกว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้อย่างเสร็จสรรพนะคะก็ทำให้ตลาดเนี่ยมีการตอบรับในเชิงบวกนะคะทั้งตลาดในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปรวมถึงตลาด ในภูมิภาคเช้านี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในฝั่งเยอรมนีเนี่ยก็มองว่าตัวเลขในเรื่องของ sentiment ของตัวเศรษฐกิจนะคะจาก ในส่วนของนักลงทุนเองเนี่ยน่าจะออกมาในทิศทางที่เป็นบวกนะคะหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยตัวเลขจากฝั่งเยอรมนีเนี่ยออกมาค่อนข้างสดใสนะคะก็น่าจะเข้ามาเป็นบวกต่อตลาดหุ้นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของ S50 S15 ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบ sideway down นะคะถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคจากกราฟราย 60 นาทีแต่ว่าค่อนข้างมีลุ้นเหมือนกันถ้าผ่านแถวๆระดับ 1,058 ถึง 1,060 จุดขึ้นไปแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ ไปทดสอบระดับ 1,064 แล้วก็ 1,070 จุด ดังนั้นเนี่ยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ยังไม่สามารถเปิดสถานะ short S50 S15 ได้นะคะ แนะนำให้กลับมาเปิดสถานะ long เมื่อทะลุระดับ 1,060 จุดขึ้นไปนะคะ เป้าหมายทำกำไร 6-8 จุด โดยตัดขาดทุนต่ำกว่าจุดเข้าประมาณ 3 จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ ตัว TTA S15X นะคะ ก็สามารถเปิด long ได้ที่ระดับ 16.94 บาทนะคะ ก็ให้รอทำกำไรที่ระดับ 17.50 บาท เมื่อวันศุกร์เนี่ยขยับบวกขึ้นมาได้ 1.32% นะคะ ปิดที่ระดับ 16.85 บาทนะคะ ก็ สัญญาณทางเทคนิคยังคงเห็นแท่งเทียนยก high และ low ขึ้นนะคะ เครื่องมือตัวหลักให้สัญญาณบวกก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นสำหรับสถานะ long ที่เราทำกำไร 17.50 บาทนะคะ ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ 16.50 ลงมานะคะ ปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ